ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงนะคะ
ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้ที่แก่งกระจานค่ะ
จังหวัด
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
แน่
แดดค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะคะ
มาทำอะไรคะเนี่ยตรงนี้
นี่เพิ่ง ตื่นขึ้นมาชงกาแฟค่ะ จริงๆตื่นขึ้นมาตั้งแต่7 โมงแต่ว่าไม่ทันนกเงือก ตั้งใจจะมาส่องนกเงือกค่ะ
อดเลย
ส่วนมากนกเงือกจะมา ตามต้นไทรค่ะ จะมากินผลลูกไทร แถวนี้ก็มีต้นมะละกอค่ะ มันก็มากินเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะมาประมาณ 5-6 โมง ก็ไม่ทัน
ขอชมได้ไหมคะทำกาแฟอะไรคะ
นะคะวันนี้มาดริปกาแฟ ของกระทรวงการคั่วนะคะ เป็นคั่วกลางค่อนข้างเข้มนิดนึง นี้ที่เห็นคือเป็น ดอกกาแฟค่ะ ไปหาเก็บตาม
กินได้ไหมคะเนี่ย
มันยังไม่สุก น่าจะยังไม่สุกนะคะ ไปเก็บตามแถวนี้มา เซอร์ไพรส์มาก มีไอ้นี่ด้วย กาแฟก็เลยเอามาเป็นพ็อปไว้ นี้เราก็ กระดาษปลิว แค่วันดอกไม้ กระดาษปลิวไปแล้วก็ไม่ต้องใช้กระดาษลองมาแบบไม่ใช้กระดาษดูบ้าง ไม่ได้สิ
ใช้ได้ไหมเนี่ย
กินได้อยู่ไหมล้าง
ตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ บ้านๆนะคะ เราล้างได้ค่ะ
อืมมีแมลง
ล้างก็ อุณหภูมิ drop มาแล้วนิดนึงนะคะ
ล้างใส่ในแก้ว
ล้างใส่ข้างนอกก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเทวาง ล้างเสร็จโอ้ร้อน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  ถ้าดริปเองก็กินเองก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องแบบว่าพิถีพิถันมาก เราก็จะเอาที่มันไม่คั่วอ่อนมากนะคะ เพราะว่า กาแฟเมล็ดมันจะเหนียว มันจะเมื่อย
คั่วอ่อนคือไงคะเลือกจากถุงแนว
ก็สั่งมาค่ะ อันนี้ก็ เราบอกทางร้านได้ว่าเราจะเอาคั่วอะไรเขาก็จะ แนะนำเรามาให้ ส่วนอันเนี้ยก็ขอคั่วกลาง อันนี้ก็เขาก็จะดูจากรส
อ๋อ
value dark อันเนี้ยก็คือ dark medium light อันนี้แพรก็เอามาอยู่ในระดับ medium ก็คือ 65 ก็กลางๆไป ไม่อ่อนมาก จริงๆร้านนี้ ส่วนมากจะมีคั่วอ่อนหมดเลย แต่แพรบอกเอาคั่วกลางๆหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าที่บดของแพรมันเป็นเซรามิกไงคะ เพราะว่าถ้าอ่อนมาก มันจะอาจจะแตกได้ เพราะว่าถ้า มือบดที่ว่ามันบดคั่วอ่อนได้จะเป็นพวกหัวบดจะเป็นพวกเหล็กอะไรเงี้ยค่ะ มันจะแข็งแรงกว่า อันนี้เป็นเซรามิกก็อาจจะพังหรือว่าแตกง่าย ก็เลยเลือกอันนี้มา ร้านนี้คือเขาแบบบด
อืม
เขาคั่วแบบ ไม่นาน สมมติว่าสั่ง
มีคั่วกลางคั่วอ่อนแล้วก็คั่ว
ก็เข้ม
เข้มคั่วเข้มมันก็จะเม็ดบางอะค่ะ
มันจะเหมือนแบบเขาคั่วไว้นานนะคะ มันก็จะเปราะ
อ
มันจะแบบแตกืง่าย
ม
ก็เวลาเราบดมันก็ไม่ค่อยแบบโอ้ยแข็งมากอะไรขนาดนั้น จะเปราะๆหน่อย
แล้วมันต่างกับคั่วกลางยังไงอะ
คั่วกลางก็จริงๆคั่วกลางก็กลางๆค่ะ
รสชาติไหม
<laughs> อ๋อหมายถ้าเป็นรสชาติ มันจะมีกลางอ่อนกลางไปเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถ้าคั่ว
เข้มมันจะขมเหรอ
ใช่ ถ้าคั่วเข้มมันก็คือเหมือนคั่วไว้นานแล้วเหมือนไหม้ มันก็จะออกรสขมหน่อย ถ้าคั่วอ่อนมันจะเปรี้ยวๆ
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เราก็เทลงไป ก็เทให้หมดนะคะ เราเสียดายค่ะ เรางกนิดนึง ปิดนะคะแล้วก็วาง อันนี้ ก็ค่อนข้างดีแพรใช้ของ K2 นะคะ ว้าย ส่วนกาแพรใช้ของ Boss แล้วก็มา อันนี้ เทไปครั้งแรก เกิดปรากฏการณ์นี้คือกาแฟคายแก๊สขึ้นมาค่ะ เราก็ปล่อยให้กาแฟ คายแก๊สออกมาก่อน เป็น ฟองๆนะคะ ค่ะ จริงก็ จะ บางคนก็คือต้องมี เครื่องชั่งจับเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามสูตรเขาก็จะรสชาติก็อาจจะคงที่นิดนึง ส่วนอันนี้แพรก็ใช้กากะเอานะคะ รสชาติยังไงก็กินเองค่ะ <laughs> น้ำจริงๆอุณหภูมิต้องอยู่ที่ประมาณ90ขึ้น90กว่าจะ ช่วยสกัดรสชาติกาแฟออกมาได้ดีกว่า
ก็คือต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน
อุณหภูมิ ใช่ ยิ่งอุณหภูมิดีเท่าไหร่ก็สกัดรสชาติกาแฟออกมาได้ดี จะไปแล้วใช่ไหม โอเคบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย